ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องสบายสบายแฟมิลี่ที่หรือมากินซูชิค่ะ
ซูชิมั้ย ซูชิมั้ย ที่ร้านไหนนะซูชิมั้ย โหพี่ไม้ดูเมนูอาหารโหเลือกกันใหญ่เลยค่ะสองพ่อลูก
ว้าว
ดูสิคะทั้งพ่อทั้งลูกมา ยังค่ะทุกคน ยังไม่หยุดที่จะเลือกไปอีกนะคะยังมีเพิ่มค่ะทุกคน
เพิ่มค่ะทุกคน ยังไม่หยุดค่ะ เพิ่มค่ะ
<laughs> พ่อถึงขั้นต้องแบบห้ามพี่สมายนะคะ สั่งอาหารเนี่ย สั่งแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันนะคะว่าซูชิมั้ย
นั่นก็ร้านเจล
โอ้ยใช้เจลแอลกอฮอล์โอ้
ปาเทนโก
ดูสิคะ โอ้ เยอะมาก ดูของเขาเยอะมากจริงๆค่ะ มีพี่มาก่อกวนอีกแล้วค่ะ นี่พาแม่เท่ามากินซูชิค่ะทุกคน
เดือนมากกว่าหรือเปล่า
นี่พี่สมายก็มาค่ะ ดูรถไฟ ดูโลโก้ร้านค่ะทุกคน เหมือนคล้ายๆพี่สมายเลยเนาะ เหมือนคล้ายๆกันเลยอ่ะ
คล้ายกันเลย
<laughs> นี่คือท่านั่งรอของพี่มายนะคะทุกคน ดูนะคะทุกคน กิจกรรมระหว่างรออาหารของพ่อลูกนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เรียกว่าต้มยำนะคะ ต้มยำกุ้ง นี่ มีซุปมิโซะมาด้วยนะคะทุกคน อันนี้สั่งให้แม่เฒ่านะคะ
พี่สมัย
นะคะทุกคนแม่เฒ่าสั่งแล้วดูหน้าแม่เฒ่าก่อนค่ะดูหน้าแม่เฒ่าก่อน <laughs> ดูหน้าแม่เฒ่า แม่เฒ่าทำหน้าเซ็งมาก จะกินยังไง จะกินยังไง
ถ้าใส่เกลือไม่เป็น
อะไรคะ
แซลมอน
ข้าวปลาแซลมอนย่าง โอ้ น่ากินมากค่ะทุกคนอันนี้ของแม่ปิ่นเองค่ะ
ของหนูค่ะ
น่ากินมากของแม่ปิ่นค่ะ
ของฉันค่ะคุณแม่
จานต่อไปค่ะทุกคน ข้าวปลาซาบะราดซอสเทริยากินะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะ มีทั้งแซลมอนวาซาบะนะคะ ต้มยำกุ้งค่ะ ทุกคนค่ะ จริงๆจานนี้เป็นของแม่ปิ่นนะคะ แต่โดนพี่มายแย่งไปเฉยเลยนะคะทุกคน ของแม่ปิ่นค่ะคำนี้ของแม่ปิ่นค่ะ โอ้โห กลัวโดนแย่งแน่เลย พ่อถึงขั้นสั่งห้ามเลยค่ะทุกคน หมูกิน น่าอิจฉา จานต่อไปค่ะทุกคน ดูพี่สมาย พี่สมาย กินไม่หยุดเลยนะเนี่ย โอ้ มาอีกจานแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะ หูน่ากินมากเลย ซูชิล้วน อร่อยมาก อะไรนะ เอาอะไรนะพี่ อร่อย อร่อย โอเค โอเค เป็นไงบ้างคะ โอ้โห ทุกคนดูนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่เฒ่ากำลังแบบเก็บตกอยู่นะคะ ดูพี่สมายค่ะ มองใหญ่เลย สงสัยจะเสียดาย <laughs> อิ่มแล้วละสิ ใช่ไหมคะ มาน้องสกายกับคุณพ่อนะคะ เดินเน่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  บอกน้องงอแง อิ่มหรือยังพี่ไม้ อิ่มแล้วดูพุงดูพุงดูท้อง ท้องโตมากค่ะทุกคน อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
คลิปนี้จบ
ไปงั้นเรากลับบ้านกัน อิ่มแล้วก็กลับบ้าน
คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กระดิ่งก็ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่กด ไปแล้วค่ะห้องฟิตฟิตแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะ